บัดนี้ถามถึงความสุขบัดนี้
ความสุขคือว่า มันก็ มันก็
มาเฮ็ดอันนี้แหม
ครับ มันก็มีความสุขทุกมื้อ บ่ได้ บ่ได้ซีเรียสแบบว่า
เออ
เราอยาก เรา เราอยากเอาอะไรไปขาย เราก็ไปขาย
เออ
เออ เออ มันก็ มันก็ดีอย่างหนึ่งคือว่า
ระหว่างปลูกก็มีความสุขกับการปลูก
ครับครับ ไปหม้องใดก็มีไปหม้อง
เบิ่งแยง
เราย่างไปในที่นา เราไปหม้องใดก็มีแต่ของ
ไปเห็น
ของที่เราปลูกไว้มีทุกอย่าง
รอยตีนรอยมือ
ครับ มีทุกอย่างมีทุกหม้องว่า
เออ
เออ หม้องนี้ก็ปลูก หม้องนั้นก็ปลูก เออ มันมี มันมีแทบทุกอย่างนะครับเออ
เออ
มันก็ภาคภูมิใจที่ว่า
เกิดเกิดความสุขภาคภูมิใจแม่นบ่
ครับไคกว่า ไคกว่าเราสิปล่อยให้ตัดแต่หญ้าอยู่ซื่อซื่อนะ <chuckles> ตัดแต่หญ้าแม่นสิบปีก็บ่เกิดประโยชน์อิหยังอะนะ
โอ้ <chuckles> เออ อันนี้พลิกปี้น
ครับ ครับ
ให้มันมีหลากหลายติ
ครับ
เห็นต้นนั้น เออบักนี้ก็ใหญ่แล้ว
อืม
บักนั้นก็
ครับ
ขึ้นมา บักนี้ก็ได้ขายติ
เออ เออ เราก็ เราก็ อ่า เที่ยวไปแวะนำต้นใดที่ ต้นใดที่บ่ใหญ่บ่โต เราก็ไปแวะ อ่า ไปเที่ยวไปเบิ่งนำนะว่าสิเอาใส่ปุ๋ยหรือว่าบำรุงจั่งใด ก็ไปเฮ็ดตัว
อืม
ต้น ตัวนั้นขึ้นมา มันก็สิไล่ไล่กันขึ้นมา มันก็สิได้ผลทุก ทุกอย่างล่ะครับ